ก็ตอนนั้นพี่เมย์ชวนมาครับผมชวนมาชวนมาในไลน์ก็
ค่ะ
บอกรายชื่อศิลปินมาเรียบร้อยเลยใครมาบ้างใครมาบ้างโอ้โหเราก็แบบโหขนาดคือพี่เขาชวนมาขนาดนี้แล้วแบบ
ค่ะ
ยิ่งเป็นงานบุญยิ่งเป็นงานที่ ช่วยเหลือสังคมอย่างนี้ไบร์ทก็อยากจะช่วยอยู่แล้วเต็มใจมากครับผมตอนนั้นตอบรับเลย
ขอบคุณครับ
นะฮะ
อ๋อ
ก็ต้องขอบคุณพี่เมย์ด้วยครับผมสำหรับโครงการดีๆแบบนี้นะฮะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนนะช่วยกันบริจาคนะครับผมมาณที่นี้นะฮะมีกำลังเงินมีกำลังทรัพย์นะครับผมคนละเล็กคนละน้อยฮะ
ค่ะ อืม ช่วยกัน
ช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับผมโรคมะเร็งนะครับผมเขาไม่มีกำลังเงินทางด้านนี้เราก็มีกำลังพอเราก็
ค่ะ
ต้องช่วยเหลือกันนะครับ
ทางด้านเสียงเพลงก็ว่าไปใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องเมย์ค่ะ อยากจะให้น้องเมย์ น้องเมย์ค่ะ อยากจะให้น้องเมย์ <laughs> ช่วยขอบคุณถึงสิ่งดีๆวันนี้ที่เราได้มาอยู่ร่วมกันมาทำบุญร่วมกันวันนี้ค่ะ
ครับ
สิ่งที่ผมได้เห็นอย่างชัดที่สุดเลยครับวันนี้คือ
ค่ะ
ทุกคนมาด้วยใจ
อือหือ
ครับศิลปินทุกคนคือผมอันนะครับไลน์ไปหาไลน์ไปหาแล้วก็เออเออก็ได้ขอบคุณครับอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่มาแล้วคือ จำนวนคนเท่านี้ผมถือว่าเยอะมากสำหรับผมคือ
ใช่
นี่ถือเป็นเป็นงานกุศลครั้งแรกของผมแล้วผมจัดมาด้วยประสบการณ์น้อยนิดครับก็อยากจะเสริมสร้างประสบการณ์ที่ดีและความทรงจำดีๆกับทุกคนตลอดไปครับ
อืม
ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องเมย์อีกครั้งหนึ่งครับผม
น่ารักมากๆเลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ได้ให้เกียรติขึ้นมาพูดคุยกันบนเวทีนี้นะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันครับผม
ค่ะ เชิญค่ะ